เหมือนว่าชื่อเขาอยู่บ้านพ่อใช่ไหม
ใช่
มาแล้วเหรอ
เป็นนอนอยู่ข้างหลัง
อ๋อแกอยู่ในสวนเหรอครับ พ่อดนัย สวัสดีครับ ผมชื่อเต้ย มีลูกสาวเขาจะตามหาคุณแม่น่ะพ่อ เขาจะตามหาแม่ชื่อเอ่อสำลิด หงสาหารครับพ่อ
อ๋อสามีโรงงานเหรอ
ใช่พ่อพอจะรู้จักไหมเพราะว่าเหมือน
ลูกแกตามหาลูกแกใช่ไหม
ลูกแกตามหาแม่แม่ที่ชื่อสำลิดนี่แหละครับ
สามีโรงงานใช่ไหม
ใช่
อืม
เหมือนว่าชื่อเขาอยู่บ้านพ่อใช่ไหม
ใช่
เขาไปไหนแล้วครับพ่อ
เขาอยู่ ไอ้แคมป์ก่อสร้าง สนามบิน
เหรอครับ
ครับ
ตอนนี้นะ
อยู่ตอนนี้ก็อยู่
เหรอครับ
แต่ว่าแกแกก็แก่แล้วตอนนี้นะ
เจ็ดสิบกว่าแล้วใช่ไหม
อ่าใช่
ใช่ หนูมาเรียกหาพ่อสามสี่รอบแล้ว
แล้ว นั่งก่อนนั่งก่อน
ขออนุญาตนะครับ พ่อรู้จักเขาเลยเหรอ
ที่โรงงานนั่นแหละ
ใช่ เขาเขามาทำอะไรอยู่ที่บ้านพ่อครับ
เป็นลูกน้องเก่าแต่ก่อน
อ๋อเป็นลูกน้องเก่าแต่ก่อนพ่อเคยรู้ไหมว่าเขามีลูกสาว
เป้าหมายที่เราตามหา สัมฤทธิ์ หงสาหาร ชื่อนี้อยู่ที่นี่จริงๆ
ตอนนี้แกก็อยู่กับอยู่กับ จ่าพองไง
จ่าพองคือแฟนใหม่เขา
ไม่ไม่
เป็นอ๋อเป็นเจ้านาย
ลูกน้องเก่าของพี่ในกันแต่ว่าเขาย้ายอีกบริษัทไง
อ๋อ อยู่กับไปหาจ่าพองใช่ไหมครับ
จ่าพองชื่อชเวง
ไปชยาชีวะ
แฟนเขาชื่อชื่อสาว
แฟนเขาชื่อ
สาว
สาว
อ่า
ได้ครับพ่อ
แกอยู่ที่นั่นนะอยู่อยู่กับอยู่กับไอ้สาวนะมัน ก็ดูแลเขาอยู่เพราะว่าแกแกไม่มีใครเลยว่าตอนนั้นนะ
อ๋อเหรอครับ
เลิกบริษัทไปแกก็ไปอยู่กับ เอ บี ซี
อ๋อพ่อเลิกไปแล้วแต่ก่อนพ่อก็รับเหมาเหมือนกัน
อ่า
ครับงั้นได้งั้นเดี๋ยวเต้ขอตัวไปที่ตรงนู้นต่อเลยนะขอบคุณมากๆเลยครับพ่อ
ได้ได้ ครับครับครับ
ไป ลุยลุยลุย ลุยลุยลุย
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ